มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พบคลัสเตอร์โอไมครอน แห่งแรกในไทยติดแล้ว ยี่สิบสอง ราย เสี่ยงสูงอีกหลายร้อยค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการแห่งชาติครั้งที่ สิบสองทับสองห้าหกสี่ เผยว่าขณะนี้พบคลัสเตอร์โอไมครอนแห่งแรกในไทยแล้วค่ะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ โดยมีผู้ติดโอมิครอนทั้งหมด ยี่สิบสอง ราย และผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกร่วมร้อยรายค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งหมดเป็นสายพันธุ์โอมิครอน ทำให้ไทยพบผู้ติดโอมิครอนสะสมแล้ว สองร้อยห้า รายนะคะ ซึ่งตอนนี้พฤติกรรมช่วงปีใหม่ที่มีความน่ากังวลก็คือการรวมกลุ่มกันเป็นอันตรายที่สุดนะคะ ซึ่งการติดโอมิครอนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ รู้ต้นตอว่ามาจากไหน แต่ว่าหากใครที่เดินทางกลับบ้าน ก็ขอให้ตรวจ เอ ที เค ก่อนไปพบผู้อื่นนะคะ ญาติพี่น้องอย่างกรณีสามีภรรยาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้น ที่เดินทางมาจากยุโรปนะคะ ก็ผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นไปหาญาติที่จังหวัดอุดรธานี และไม่ตรวจซ้ำค่ะ ก็ไปแพร่ต่ออีก ยี่สิบ ราย ทั้งครอบครัวพนักงานร้านอาหารแล้วก็ลูกค้าในร้าน ล่าสุดนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะ กล่าวว่ากรณีนี้เป็นการนำโดยผู้ติดมาให้คนอื่น ซึ่งมีคำแนะนำชัดเจน ดี เอ็ม เอช ที ที ไม่ใช้ภาชนะร่วมกัน โดยเฉพาะถังน้ำแข็งแก้ว แก้วเครื่องดื่ม รวมถึงฉีดวัคซีนให้ครบโดส ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแน่นอน นอกจากนี้ยังเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีและก็รมวกลาโหมกำชับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธาน คณะกรรมการติดต่อจังหวัดให้อยู่ในพื้นที่ออกตรวจความเรียบร้อย ดังนั้นสธ.ก็กำชับให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ หรือว่านพสสจ.ทำงานคู่กันไป หากพบกิจกรรมที่ทำผิดกฎระเบียบ จากที่ขออนุญาตเอาไว้ก็ต้องดำเนินการยกเลิกทันที โดยไม่ต้องให้ความเกรงอกเกรงใจใครทั้งสิ้น เพราะถือว่าเปิดให้แล้วก็ขอให้ร่วมมือตามระเบียบ เพื่อให้ทุกคนฉลองอย่างปลอดภัย และขอความร่วมมือจากอสม.ในการออกตรวจคัดกรองผู้เดินทางเข้าพื้นที่ ตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค ค่ะ และให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันส่วนตัวนะคะ ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือ ซึ่งที่ผ่านมาทุกท่าน ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนี้ได้เป็นอย่างดี ก็ขอให้ท่านดำเนินต่อเพื่อความปลอดภัยในชุมชน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ